ไอ้การเริ่มต้นของศิลปะเนี่ยมัน มันต้องเดินทางของมันนะ อยู่ดีๆมันจะเกิดขึ้นมาเนี่ย มันค่อนข้างยาก และความต่อเนื่องของมันเนี่ยจำเป็นจะต้องมี คิดอะไรแล้วต้องคิดให้ต่อเนื่อง แล้วก็มีวินัยในการสร้างผลงาน การสร้างอะไรที่มันต่อเนื่องเนี่ย มันจะเดินทางของมัน ประสบการณ์แล้วมันจะพัฒนาของมันไปเองโดยที่ไม่ต้องไปเร่งมัน แต่ประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยมันจะแก้ปัญหาแล้วก็จะเจอปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาไป พัฒนาการมันก็จะเกิดไอ้ตรงนี้ผมคิดว่า เด็กรุ่นใหม่เนี่ยตอนนี้ก็เก่งๆเยอะนะเขาน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือ ความมีวินัยในการทำงานนะครับก็ควรจะทำงานตลอดทุกไม่ต้องทุกวันก็ได้ บางวันไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้ได้คิดขอให้ได้เกี่ยวข้องกับงานศิลปะ ไอ้ตรงนี้สำคัญอย่าบอกว่าศิลปินเละเทะเนี่ยมันไม่ได้ ถ้าเป็นอาชีพแล้วมันเละไม่ได้ไปขี้เมาแต่ว่าคุณจะไปเมาแต่ว่าในที่สุดหลังจากนั้นคุณก็ต้องมา ทำเวลาที่คุณไปทำเสียไว้อะ อย่างเงี้ยมันจำเป็น ของใครของมัน ทำไมถึงเอาแอบแซกมาสร้างงาน เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันจะไปเล่าเรื่องตลอดไม่ได้บางทีมันก็จะไปติดในเรื่องของเนื้อหาในเรื่องของ คล้ายๆกับ เรื่องราวอะไรเงี้ยผมว่าอารมณ์ของแอบแซกเนี่ย มันจะถ่ายทอดได้ลึกซึ้งและมันจะ รุนแรงและมันจะได้ที่สุดเนี่ยมากมากกว่า ที่จะพูดถึงในเรื่องของความเป็น realistic ความเหมือนจริง อย่างนั้นเนี่ยมันก็ได้ได้จากตาที่เราเห็น แต่ abstract เนี่ยมันได้ในใจ ผมว่าน่าจะลึกกว่านะครับก็เลยจับชุด abstract นี้มาทำโดยเฉพาะโดยเฉพาะเรื่องใจเรื่องจิตอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย แรงบันดาลใจผมจะใช้จากประสบการณ์นะ จริงๆมันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่มันสะสมมานาน แล้วก็ข้อมูลหรือว่า สิ่งที่ปัจจุบันที่เราได้พบเนี่ย ซึ่งเราอาจจะใช้คำว่า contemporary ก็ได้นะครับ ในในยุคปัจจุบันนี้มาผสมผสานกัน แล้วก็ express ออกมา เป็นผลงาน ค่อนข้างจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็อาจจะมี subject อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับสังคม ในชุดก่อนๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเสียดสีสังคม พูดถึงเรื่องการเมืองพูดถึงเรื่อง อะไรต่ออะไรประเภทนี้อันนี้ก็เช่นกันครับก็เราก็เสียดสีแต่ว่าเสียดสีแบบ abstract นะครับแสดงผลงานออกมาเป็นเชิง abstract อาจจะไม่มีเรื่องราว ของความเหมือนจริงแต่มันเป็นอารมณ์เป็นอาการ ของความปั่นป่วนของ turbulence ทุกๆอันที่ รู้สึกอยู่ข้างใน express ออกมา บางอันก็คลักเลยแบบเน่าบางอันก็ใสๆบางอันก็ฟิวฟิวอะไรเงี้ย มันก็เป็นอาการแบบ ของผู้คน ของมนุษย์ หรือสัตว์โลกนะมนุษย์เรารวมอยู่ในสัตว์โลกนะ อย่าไปแยกว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐนะ ผมว่ามนุษย์เนี่ยเลวที่สุด <laughs> เลวกว่าสัตว์อื่นเพราะสัตว์อื่นมันจะไม่มีโกรธ ไม่มีทะเลาะกันมันปุ๊บมันก็เลิกไม่มีอาฆาตไม่มีพยาบาท ในโอกาสอายุครบเจ็ดสิบปีของผมนะครับในปีนี้ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยครบเจ็ดสิบปีพอดีแล้วก็ มีความคิดว่าน่าจะ สร้างผลงานมาสักชุดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะแสดงให้เห็น identity ของตัวเอง นะครับในในรอบเจ็ดสิบปี ซึ่งก็อายุค่อนข้างมากแล้วล่ะ เราก็คิดว่าน่าจะ ทำศิลปะออกมาชุดหนึ่งเพื่อให้ นิสิตนักศึกษาหรือว่าสังคมได้เห็นว่าที่เราผ่านประสบการณ์มา เกือบจะ ทั้งชีวิตเนี่ยเราได้พบอะไรบ้างนะครับ งานชุดนี้ผมให้ชื่อว่า Turbulence ความปั่นป่วนเจ็ดสิบ by เจ็ดสิบ ครับ ก็หมายถึงว่าอายุเจ็ดสิบ และผลงานทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบชิ้นผลงานทั้งหมดเนี่ยเป็นสีอะคริลิกบนผ้าใบ ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสองร้อย เซนติเมตรหรือสองเมตรคูณเมตรห้าสิบนะครับผลงานเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากผลงานภาพพิมพ์ของโฮกุไซ ซึ่งเป็น wave turbulence ในเรื่องของสึนามินะครับในญี่ปุ่น ซึ่งเป็นคลื่น พัดเรือจมไปหลายลำทีเดียว ผมก็เก็บอาการนั้นมาแล้วก็ มาคิดถึงสถานการณ์ปัจจุบันนะครับว่า เรากำลังมี อาการลักษณะปั่นป่วน ในหลายๆด้านไม่ว่าในเรื่องของภูมิอากาศ ในเรื่องน้ำท่วมในเรื่องของฝนตกในเรื่องของความแล้ง หรืออะไรที่ extreme มากๆเนี่ยตอนนี้ในโลกเนี่ยเผชิญนะครับที่เขากล่าวว่าตอนนี้โลกมันเดือดไม่ใช่โลกร้อนแล้ว ผมก็เลยรู้สึกประเด็นนี้ค่อนข้างมาก นอกจากภูมิประเทศภูมิอากาศแล้วเนี่ย ผมคิดว่าสังคมเศรษฐกิจ ของทั่วโลกเนี่ยกำลัง turbulence เหมือนกันนะครับทุกอย่างก็ปั่นป่วนหมด ไม่ว่าจะเป็น ด้านเศรษฐกิจด้านการเมืองด้านการสงครามอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยครับ ก็เลยจับอารมณ์ตรงนี้เนี่ยมาแล้วก็ express ออกมาเป็นผลงานนะครับ ผลงานก็เป็นเรื่องของ สีอะคริลิก ซึ่งจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ทำผลงานสีอะคริลิกมา ชุดหนึ่งเหมือนกัน ก็ผ่านมาแต่ว่าความชัดเจน ผลงานของผมจะเป็นภาพพิมพ์มากกว่านะครับ ชุดนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นทั้งเป็นแต่ painting ทั้งนั้นเลยนะครับก็อาจจะแปลกใจว่ามีคนถามว่าเอ๊ะเปลี่ยนเปลี่ยนแนวคิดหรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนผลงานหรือเปล่าจริงๆไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ยังใช้แนวคิดเดิมในเรื่องของความสับสนของสังคม ความเสียดสีสังคมการเมือง เอ่อแล้วก็เศรษฐกิจแล้วก็โลกและสิ่งแวดล้อม นะครับไอ้ตรงนี้เป็นประเด็นหลัก เอ่อเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมมีงานชุดหนึ่งนะครับ ได้เดินทางไปแสดงเดี่ยวที่ประเทศโปแลนด์คาคูฟซึ่งเป็น ไอ้ academy ที่ผมได้ศึกษาที่นั่นมาเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับแล้วเอางานภาพพิมพ์ชุดสัตว์ชุด animal เนี่ยไปแสดง ในแนวคิด ความปั่นป่วนเหมือนกันนะครับเพื่อจะทำให้ สังคมได้เห็นความน่ารัก การกำลังจะสูญเสียไปของสัตว์เช่นแมวหมา หรือหมามีลูกเยอะๆนะครับเป็นชุดที่ต่อเนื่องกันมาจากชุดนั้นทีเดียวนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ไปแวะดู เวนิสเบเนเล่นะครับในเดือนที่แล้วด้วยก็ไปอยู่ที่เวนิส สี่วันนะครับแล้วก็เลยไปเบอร์ลินแล้วกลับมาเปิด exhibition ที่นี่นะครับ ครั้งนี้ก็ ก็ ก็เต็มที่นะครับผลงานก็อยากจะเรียนเชิญให้มาชม นะครับ